เห็นไหมเนี่ยไม่ต้องแต่งหน้าในกล้องมันสวยมากเลยนะโหแบบหน้ายังขาวเลยอะ ดีดีรุ่นนี้ดี
อีตอนตั้งอยู่ตรงสะพานนะ ไม่กลัวลมเลยเหรอ
ขามันกว้างอยู่พี่ตอนนั้นมันคนละขา แต่ก็ แล้วก็เล็งอยู่ว่าถ้ามันร่วงมันน่าจะร่วงแค่ตรงพื้นมันจะไม่ตกอะไรประมาณนี้ถ้าร่วงก็แบบ อืม ไม่ได้เสียดายกล้องนะเสียดายข้อมูลในกล้อง
เออ
อืม มันเป็นรางรถไฟเดิมใช่ไหมพี่เขา
ใช่แล้วเขาก็ทำ
อืม
ก็เอารางออกแล้วก็ทำ
เทปูน
ปูเทปูนทำเป็นถนน
อื ม
เพราะมัน
คิดนะ
แล้วมันมาถึงที่ไหนรางรถไฟ
คือมันแค่ตรงส่วนนี้เพราะมันเป็นเหมือนว่าเขาเป็น
แค่ตรงนั้นเลยอืม
มันจะมีไอ้ท่าทำปั่นเอาไว้ขึ้นของขึ้นของเสร็จแล้วก็กระจายของอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขนอะไรนี่พี่ไม่แน่ใจ
อ๋อ ค่ะ อืม ลำเลียงเสบียง
คือจริงๆประเทศลาวแต่ก่อนไม่มีรถไฟนะ
อืม
ถ้าไม่รถไม่นับความเร็วสูงนะ
อืมอืม
ถือว่าไม่มีก็เป็นจังหวัดเป็นอำเภอเป็นประเทศเดียวในเอเชีย
คือไม่มี
ไม่มีทางรถไฟ
รถไฟ อืม
ก็เพิ่งมีเนี่ยความเร็วสูงนี่แหละถึงมี
อืม
ก็เลยงงเส้นนี้ไง
แล้วความเร็วสูงนี้อาจจะเป็นของจีนก็ได้ <laughs>
ก็ไม่ใช่อ่านละ
อืม
เป็นของจีนใช่ไหม
คือจริงๆอ่ะ
สัมปทานจีน
อืม
ก็ถือว่ามันประเทศเขาอ่ะถูกต้องแล้วล่ะโอเคแต่อาจจะไม่นับเรื่องสัมปทานนะแต่เขาเพิ่งมีนะ
อืม อืม ใช่ อืม
แต่ถือว่าทางรถไฟมันจำเป็นนะแต่ว่าประเทศเขาเพิ่งสร้างได้
ใช่ใช่ เพิ่งมี แล้วอันนี้ก็คือน่าจะเป็นที่แรกใช่ไหม
อืม นี่มันแค่ขนส่ง
แต่ไม่ แต่ไม่ใช่ขนส่งผู้โดยสาร
ใช่มันเป็นแค่ขนส่งแล้ว ระหว่างเกาะเอง
อืม
มันถือว่ามัน ไม่ใช่แล้วไง
อ่าไม่ใช่ในเชิง
อืม
คมนาคม
อืมประมาณนั้นอ่ะ
อืม อ่ะพาพี่โจกินข้าว
แกแกกินอย่างเนี้ย
ไม่รู้ทานข้าวหรือยังพี่
ฮะ
ทานข้าวหรือยังคะ
โอ้
พี่กินกล้วยครับ
ดูเหงื่อพี่แบบโอ้โหใส่เสื้อกันลมด้วยนะทีเนี้ย
มันยังไม่
ร้อน
<laughs> เอาแบบ
เขียวเหลืองแดง
เดี๋ยวขอบคุณมากๆผมให้ผมยืม100,000เมื่อวาน
อืม
มันไปแลกมาแล้วเหรอ
ไปแลกมาแล้วครับ
อืม
ที่ไหน
แลกมาที่ร้านเช่าจักรยาน
เท่าไหร่เขาให้เลย
ให้เรทเท่าไหร่คะ
ให้มาสาม
600
600,000
650,000
1,000ได้600,000
อ๋อ1,000ได้600,000
ไม่ได้
อ๋อได้ 600
600พี่ ไม่ต่างกัน
ธรรมดาในเกาะ
บาทละ 600
ผมดูแล้วมีเขาเขียน
อืม
rate ไว้
ใช่
600
หนูได้650ตอนแรกมาเมื่อกี้
ที่เดือน เรท650จริงๆเขาแลก
ยากพี่ ถือว่ายาก
ไม่ได้แลกร้านแลกเงินนะคือไปซื้อของที่ร้านค้าร้านแบบ
อืม
คล้ายๆซูเปอร์มาร์เก็ตอะพี่เราเอาเงินไทยจ่ายแต่เขาจะทอนให้เราด้วย
แล้วแต่
rate 650
เพราะเดี๋ยวนี้เขาจะโทรคุยกัน
อืม อืม
บางครั้งโอเคเหลือเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ให้ไม่สูง
ใช่ใช่ ไม่ให้เกินกัน
อ๋อ
อันนี้อย่างยังแม่
หัวผัก
หัวพักตำแจ่วบ่
แม่นตำแจ่ว
โอ้กระเทียมหอมแดง
กระเทียมแม่น
เมื่อเช้ามากินกาแฟร้านนี้ มันจะเป็นรางรถไฟเก่านะจ๊ะ
หนูมาหมดแล้วอะเช้าอ่ะ
ตามคนสวยมาไงมันแก้วมาก็เลยตามมา
เนี่ย น่ารักตรงเนี้ยค่ะ ไม่หนูไม่รู้ไงหนูก็เห็นเขาว่าที่เขาบอกว่าขี่วนรอบหนูก็มาวนรอบๆเขาบอกว่า อันนี้เป็นโรงแรมเขามีสระว่ายน้ำด้วยก่อนแล้ว เรื่องของเรื่องมาเดินตาม
ได้แล้วเดี๋ยวหลังเย็นไปรถไฟ
เนี่ยแหละค่ะ
พนมมือขึ้นพร้อมกันและกล่าวคำว่าสาธุ
ต้องถ่ายฝั่งโน้นเฮียต้องถ่ายฝั่งที่มีรถอ่ะสวยกว่า
นี่ก็จะจอดแวะ
อยากให้เขากลับมาจอดตรงหลังแล้วหรือก็
5 กิโล
เดี๋ยวเรามาขี่รถมาเองก็ได้
ไปจอดก็ได้
น่ากลัวจัง
โอ้ข้ามอุโมงค์
มันต้องลงมาถ่ายข้างล่างนะ เราจะเห็นมัน
แล้วก็ป่าไม่ไปทางที่จะรู้ไหมต้องมารู้
ถึงแล้วถึงแล้วลงเดินนะจ๊ะ300 เมตร
ไปเข้าไป
สีแดงเลย
ใส่ขาสั้น
เออ ของหนูสีแดงเลยอ่ะ
หน้ากากแมวหนูเอามาด้วย
ไม่ได้แล้ว ฉันมากับพี่ๆฉันต้องพ็อปต้องเยอะ
แมวแม่คือตา
ดีนะว่าใส่คนตาแบบเด้งๆมาก
เอ อ มากับพี่บี้ต้องพ็อปเยอะหน่อย ขนตามาดามมด
คนตามาทำ สีต้องเจอแต่สังเกตว่าทุกคนที่มาน้ำตกวันนี้ก็คือ
โอ้โหเสียง ใส่สีสันมากเลย
สีแดง สีแดง
colorful มากค่ะ
สีแดงข้างหลังก็สีแดง สุดยอดมากแก้วตาก็สีแดงทุกคน ไป ถ่ายรูปกับน้ำตกอ่ะต้องสีแดงนะจ๊ะ แต่พูดทั้งหนานี่แดงว้า เลิศขนาด
ทั้งสูงเลยนะนี่
ดูมันตั้งท่าแล้วเนี่ย
อย่าได้
เป็นฝูงเลยนะเนี่ย
ปิดก็ปิดคนเสื้อแดงเด้อ
ระวังพี่โตระวังนะพี่ อันนี้ทั้งเขียวเหลืองแดงเลยเนี่ย ตอนนี้ก็ข้ามสะพานมาแล้วทุกคนกำลังจะเดินไปต่อนะ เขากำลังปรับปรุงแล้วก็สร้างสะพานเส้นใหม่ค่ะ เข้าป่านะจ๊ะทีนี้ เสียงน้ำตกอยู่ไกลๆเลยอ่ะ
มันก็คงคล้ายๆของเมื่อวานมั้ง ประมาณ เป็นแอ่งเมื่อวาน ข้างล่าง
ถ่ายรูปให้หน่อย
ว่าง
เราไปถึงที่นู่นได้ไหมพี่
แต่ที่ ถ้าน้ำลงอ่ะมันเดินไปได้เลยที่เดิน
โอ้
โอ้พี่ถ่ายอ่ะ ที่เป็นฉลอมอ่ะแล้วร่องนั้น
ค่ะ ร่องนี้เหรอ
นะของยังน้ำเต็มเลยตอนที่พี่ถ่ายอ่ะน้ำลงไปลึกเลย
โอ้
แล้วเดินไอ้ที่ไปถ่ายอ่ะไอ้กลางๆตรงไอ้
ค่ะ
ขาวๆตรงอ่ะเดินไปถึงตรงนู้นเลย
โห
ช่วงเมษา
เมษามาใหม่
แต่ตอนนี้น้ำก็สวยอยู่
เดินไปได้มันเดินไปได้นั่งเลย
ใช่ โอ้น้ำแรงขนาดนี้ยังเดินไม่ได้เลยแปลว่าน้ำลงเยอะ
ไม่หมายถึงเมษาน้ำมันลงเยอะ
ไม่ใช่หมายแปลว่าน้ำลงเยอะ
ใช่
ชาวบ้านหาปลาไกลๆนู่นเลยทุกคน ตั้งใจเดินก่อน ไปได้ไหมพี่ พี่เขา พี่เขามันไปได้ไหม
นะ
มันเดินไปได้อยู่ใช่ไหม
ก็อันตรายอยู่ระวังหน่อย
อันตรายอยู่ระวังหน่อย อยากลองไปดูอ่ะ อ๋อ ต้องเดินลัดแบบนี้ไป ไหนๆก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวลองวิวสวยไหมข้างบน
ฮะ
วิวสวยไหม
วิวสวยกว่าเพราะมันเห็นธารน้ำตก
โอเค เดี๋ยวหนูจะเดินไป
เดินเหรอ
ใช่ ไอ้หนูไปได้อยู่ไม่เป็นไร
แน่ใจนะ
แน่ใจ เดี๋ยวหนูปีนไป
เอาเดินไปก่อนเลยเดินไป
โอเค โอเค ติดกล้องไว้ที่คอนะ โอเค
ไม้ตรงเนี้ย มันไม่มีหลักฉะนั้นเวลาเหยียบต้องดีๆเดี๋ยวมันจะไหลลงมา
อ่ะ โอเค
พี่เหยียบไปละพี่เหยียบไปละ
โอเคได้เลยได้
จับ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 
โอเคได้ได้ ป่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเดินไปก่อนก็ได้ก่อน
โอเค
อาจจะเดินขึ้นบนก็ได้เห็นแนวเชือกไหม
เห็นค่ะ
เห็นแนวเชือกเสร็จปุ๊บมันจะมีทางเดินขึ้นไปอีกหน่อยนึง
โอเค ไหนๆเราต้องได้มาแล้วทุกคน ไต่เชือกขึ้นไป มา วู้ สวย วู้ โอ้โห สวยมาก อึบอึบ ว้าวว้าว สวย
หนึ่ง สอง สาม
ดูมันตั้งท่าแล้วเนี่ย เป็นฝูงเลยนะเนี่ย
ผิดก็ผิดคนเสื้อแดงเด้อ
ระวังพี่โตระวังนะพี่ อันนี้ทั้งเขียวเหลืองแดงเลยเนี่ย โอเค มาครบทีม อย่างร้อนเลย น้ำตกอะไรนะพี่จำไม่ได้
สร้อยอะไรสักอย่าง
ดอนคอน
คอน ตาดสร้อยใช่ไหมพี่
คอนปลาสร้อย
พูดง่ายๆคลองปลาสร้อย
คลองปลาสร้อย
ใช่คลองปลาสร้อย
ดอนปลาสร้อย
คลองปลาสร้อย
คลองปลาสร้อย
ไม่รู้ว่าภาษาเราคืออะไร
อ๋อคลองปลาสร้อย
ง่ายๆ
โอเค ไปเราขึ้นรถ
<sighs>